بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله. فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาทุกท่านครับขอให้พึงยำเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะแน่นอนการยำเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับเราในโลกอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ อิสลามเป็นศาสนาที่ควบคุม ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะทำให้มนุษย์ไปสู่หนทางที่เที่ยงตรง และ สมบูรณ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สร้างมนุษย์ ให้มาอยู่ในโลกใบนี้นะครับ ด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการกำหนด สิ่งต่างๆที่จะทำให้มนุษย์นั้นมาใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้ ด้วยกับความสะดวกและก็ความปลอดภัย ซึ่งมนุษย์ จะได้เห็นและก็คิดได้โดยการสังเกต และก็การวิเคราะห์พิจารณาในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของมนุษย์นั้น ทั้งนี้นะครับโดยพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็โดยกับความโปรดปรานของพระองค์อย่าง ล้นเหลือนะครับที่มีต่อบ่าวของพระองค์ สิ่งแรกนะครับที่จะให้พี่น้องนั้น ได้คิด แล้วก็พิจารณา ก็คือเหตุการณ์หลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มนุษย์คู่แรกนะครับเลยลงมาอยู่ในดุนยานี้นะครับ ได้แก่ท่านนบี อาดัมอะลัยฮิสสลามแล้วก็ คู่ครองของท่านพระนางฮาวานะครับ แล้วก็ มีคู่กรณีนะครับอิบลิสนะครับก็ มาลงมาหลอกลวงในดุนยาด้วยนะครับเป็นการทดสอบมนุษย์ นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการเป็นศัตรู กันในดุนยานี้ด้วยเช่นกันนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า วะกุลนะฮบิตูบะดุกุมลิบะดินอะดูวุน วะละกุมฟิลอารดิมุสตะกัร วะมะตาอุนอิลาฮีน และเราได้สั่งว่า พวกเจ้าจงออกไปจากสวรรค์ โดยบางส่วนของพวกเจ้าเป็นศัตรูกัน และสำหรับเจ้าในแผ่นดินนั้น มีที่พำนักและก็สิ่งอำนวยความสะดวกจนถึงระยะเวลาหนึ่ง นะครับระยะเวลาหนึ่ง อันหมายถึงจนกว่าจะถึงวาระ ของการสิ้นสุดชีวิตนั้นนะครับ ฟะตะลักกออาดัมุมิรร็อบบิกะลิมาติมฟะตาบะอะลัยอินนะฮูฮุวะตะวาบุรเราะฮีม ภายหลังอาดัมได้เรียนรู้ คำดุอาคำวิงวอนจากพระผู้อภิบาลของเขา และพระองค์ก็ได้อภัยโทษให้กับเขา แท้จริงอัลลอฮ์คือผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเมตตาเสมอ จากอายะนี้นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประทานปัจจัยยังชีพ ให้กับมนุษย์ ด้วยกับสิ่งที่จำเป็น ในการใช้ชีวิตในโลกนี้อันมากมาย ด้วยกับความเมตตาของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน รสชาตินะครับพระองค์เตรียมเอาไว้ หมดแล้วนะครับ มนุษย์อยากกินรสเค็มนะครับก็มีแหล่งที่มาได้มาจากทะเล ได้มาจากมหาสมุทรนะครับหรือได้มาจากดินก็มีนะครับเกลือสินเธา อยากได้รสหวานนะครับ ก็มาจากพืชนะครับมาจากอ้อย มาจากต้นมะพร้าวที่ผลิตน้ำตาลได้มาจากต้นตาลนะครับ หรือมาจาก ต้นหญ้าหวานนะครับและอื่นๆนะครับที่ทำให้เกิดมีรสหวาน ถ้าหากอยากได้นะครับ รสเปรี้ยวนะครับก็มาจากผลต่างๆของผลไม้ผลมะนาวผลส้มนะครับมะขามและอื่นๆอีกมากมายนะครับให้เกิดรสเปรี้ยว อยากได้รสขมนะครับมีไหมครับมีจากพืชผักสมุนไพร อยากได้รสขมเป็นยาบำรุง <coughs> ร่างกายได้นะครับเป็นสมุนไพรได้ด้วย อยากได้รสเผ็ดครับก็มีนะครับมาจากพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนู หลากหลายชนิดพริกไทยนะครับ อันนี้เราให้มานะครับในเรื่องรสชาติ ในอัลกุรอานนะครับ ในซูเราะห์อัสบะนะครับอัลลอฮ์ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องอาหารสาธยายไว้หลายอายะห์ด้วยกันนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าฟันยันซุรินอินซานุอิลาตออามิ มนุษย์จงพิจารณาดูอาหารของพวกเขาดูสิ อันนาซบับนันมาอัซบบา เราได้หลั่งน้ำฝนลงมามากมาย ซุมมะชะกอกนัลอารดอชักกอ แล้วได้ให้แผ่นดินแยกออกไป ฟะอัมบัตนาฟีฮาฮับบา และเราได้ให้เมล็ดพืชงอกเงยขึ้นมาจากแผ่นดินนั้น วะอินะบาวะกอดบา และองุ่นและก็พืชผักนานาชนิด วะไซตูนวะนัคลา และ ผลมะกอกและผลอินทผลัมอันหลากหลายสายพันธุ์ วะฮะดาอิกะกุลบา และก็เลือกสวนอันมากมายวะฟากิฮะตะวะอับบาและผลไม้และก็ทุ่งหญ้า มาตาอัลละกุมวะลิอานามิกุมทั้งนี้เพื่อประโยชน์ แก่พวกเจ้าและกับปศุสัตว์ของพวกเจ้านะครับ สิ่งที่อัลลอฮฺประทานมาเป็น ของกินเป็นริสกีนั้นเพื่อมนุษย์และกับปศุสัตว์ปศุสัตว์นั้นก็เอามาใช้งาน เอามาเป็นอาหารได้ ส่วนหนึ่งนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีสัตว์ประเภทต่างๆนะครับมาเป็นอาหารที่มีเนื้อ อ่อนๆนุ่ม เคี้ยวสะดวกปากอร่อยอร่อยต่างๆมากมายสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะครับนับจำนวนมากมายโดยที่มนุษย์สามารถเลือกได้ตามใจชอบนะครับ ในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์บะเกาะเราะห์นะครับได้บอกว่า ยาอัยฮัลลซีนาอามานูกุลูมินฏอยยิบาตินมารซักนากุมวัชกุรูลิลลาฮิอินกุนตุมอียาฮุตะบุดุน บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงบริโภค สิ่งที่ดีนะครับตอยยิบาในสิ่งที่ดี ที่มีประโยชน์ ซึ่งจัดให้เป็นปัจจัยยังชีพกับมนุษย์โดยเฉพาะ และจงขอบคุณอัลลอฮ์ หากพวกเจ้าเป็นผู้ อิบาดะห์ ภักดีต่อพระองค์เท่านั้น อินนามาฮัรรมะอะลัยกุมุลมัยตะตะวัดดะมะวะละฮ์มันคินซีริวะมาอูฮิลละบิฮิลิฆอยริลลาห์ แท้จริงสิ่งที่ห้ามสำหรับพวกเจ้าก็คือ สัตว์ที่ตายเอง เลือดเนื้อหมู และก็สัตว์ที่เชือดโดยไม่กล่าวนามของอัลลอฮ์ ฟะมานิตุรรกอยรบาบากินวะลาอาดินฟะลาอิสมาอะลัยอินนัลลอฮ์กอฟูรุรเราะฮีม และผู้ ใดตกอยู่ในภาวะคับขัน โดยมิได้ใช้โดยที่ไม่ใช่ใช้มีเจตนาที่จะละเมิดขอบเขตแล้ว ก็ไม่มีบาปใดๆแก่พวกเจ้าแท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยโทษและทรงเมตตาเสมอ จากอายะห์ดังกล่าวนะครับจะเห็นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้บริโภคอาหารที่ไม่เกิดพิษภัยต่อร่างกายนะครับ เว้นไว้แต่ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นทรงห้ามนะครับในอายะห์อัลกุรอานที่ว่าตอนกลางตะกี้นะครับซึ่งแสดงว่าสิ่งที่ พระองค์อัลลอฮ์นั้นทรงห้ามมนุษย์ไว้นั้นนะครับมันจะก่อให้เกิดความไม่ดีต่อร่างกายของมนุษย์และอาจนำผลภัยมาสู่ตัวผู้บริโภคเอง เรามาดูรายละเอียดนะครับสัตว์ที่ตายเองนะครับอันหมายรวมถึงสัตว์ที่ไม่ได้ถูกเชือดด้วยพระนามของอัลลอฮ์ นะครับ ตายเองนะครับตายด้วยกับโรคของมันนะครับ ตกจากที่สูงนี่ก็ห้ามเอามารับประทาน หรือว่าสัตว์มันขวิดกันตายชนกันตายนี่ก็ไม่ได้ หรือสัตว์ที่ไปเจอมามันถูกสัตว์อื่นกินอยู่แล้วนะครับนั่นก็เอามารับประทานไม่ได้นะครับ หรือจะเป็นสัตว์ที่มีกรงเล็บนะครับใช้ปากมันล่าเหยื่อใช้ปากของมันจิกล่าเหยื่อนะครับไว้จับเหยื่อเช่นนกแร้งนี่ นกอินทรีนี่นะครับจระเข้นี่ครับตะกรวดนี่นะครับห้ามกินนะครับ สัตว์ที่มีเขี้ยวพิษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงูตะขาบแมงป่องหรือสัตว์ใดที่เป็นมีพิษนะครับอิสลามห้าม ถ้าพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับสมัยที่มนุษย์นะครับยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนอย่างในปัจจุบันนะครับ มนุษย์อาศัยมันสมองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานมาให้กับมนุษย์ นะครับทุกคนแสวงหาสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺได้ประทานมานะครับ ได้แก่อะไรความร้อนนะครับก็คือเรื่องไฟเนี่ยแหละครับปกติแล้วแสงแดดเนี่ยก็จะให้ความร้อนให้ความอบอุ่นอยู่นะครับ อัลลอฮฺตรัสไว้ในอัลกุรอานนะครับ บอกว่าที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานทรัพยากรต่างๆให้กับมนุษย์ในซูเราะห์ตอฮาบอกว่าละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอารดิ วะมาบัยนะฮูมาวะมาตะฮตัสซะรอ กรรมสิทธิ์ <coughs> ของพระองค์นั่นก็คือสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลาย วะมาฟิลอารดิและสิ่งที่อยู่ใน แผ่นดิน วะมาบัยนะฮุมาและสิ่งที่อยู่ระหว่างมันทั้งสองทั้งชั้นฟ้าและก็แผ่นดิน วะมาตะฮตัสรอและสิ่งที่อยู่ใต้พื้นดิน ในอายะห์นี้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เกิดมาทั้งหมดนะครับฟ้าและก็แผ่นดินสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสอง อันหมายถึงอะไรอากาศลม ก้อนเมฆนี่แหละครับฝน ไอน้ำนะครับความร้อนนะครับถ้าเราได้เรียนวิทยาศาสตร์นะครับอัลกุรอานเนี่ยบอกมาก่อนที่เราจะรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์บอกมา ยิ่งเราเรียนวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นะครับ กุรอานบอกไว้หมดก่อนหน้านั้นแหละความหนาวนะครับแสงสว่างความมืดมิดนะครับ แล้วก็ดวงดาวต่างๆและอื่นๆอีกมากมายนะครับที่อยู่บนท้องฟ้านั้น ที่มนุษย์มองเห็นได้และก็ที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ ในที่นี้นะครับเรื่องไฟที่มนุษย์หุงหาอาหารได้เกิดจากการที่อัลลอฮ์ให้มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะครับซึ่งมีความร้อน เมื่อผสมกับอากาศและลมนี่แหละนะครับ ที่อัลลอฮ์ได้ให้มาเหนือแผ่นดินก็ทำให้เกิดอะไรไฟขึ้นมาได้นะครับเมื่อเกิดออกซิเจนนะครับไฟก็จะลุกโชน ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งหมดนั้นอัลลอฮ์ได้จัดเตรียมไว้ให้กับมนุษย์ทั้งสิ้น เป็นไปด้วยความเมตตาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อากาศนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้ มีประโยชน์มากมายมหาศาล ร่างกายของมนุษย์จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรนะครับถ้าไม่มีอากาศสำหรับหายใจ อากาศจึงเป็นสิ่งจำเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ถ้าไม่มีอากาศนะครับมนุษย์ จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน1นาทีหรือ2นาทีนะครับ เมื่ออากาศนะครับเป็นสิ่งจำเป็นดังนั้นอัลลอฮ์จึงทรงให้เลย ให้มีอากาศไว้พระองค์เป็นผู้ประทาน และก็ให้มีขึ้นมาเอง ไม่ปล่อยให้คนเป็นผู้ที่ทำอากาศขึ้น เพราะถ้ามนุษย์ทำอากาศขึ้นเองนะครับมนุษย์สร้างอากาศแล้วก็เอามาขายปั่นป่วนไหมครับปั่นป่วนมนุษย์ไม่สามารถสร้างอากาศได้แม้แต่นิดเดียวนะครับมนุษย์ใช้ทรัพยากรของอัลลอฮ์ เอาไปใส่ออกซิเจน ในถังออกนะครับ มนุษย์ก็ต้องเอาของอัลลอฮ์มาใส่ให้ดัดแปลงเอามนุษย์ไม่สามารถสร้างอะไรได้ต้องใช้ทรัพยากรของอัลลอฮ์ทั้งหมด คิดให้ดีนะครับมนุษย์ต้องคิด มนุษย์ว่าฉันทำไอ้นู่นได้ฉันทำไอ้นี่ได้มนุษย์โกหกแล้วล่ะครับมนุษย์ยังต้องใช้ทรัพยากรของอัลลอฮ์ทั้งหมด อันดับต่อมานะครับที่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์รองลงมาจากอากาศนะครับเรื่องของน้ำ มนุษย์ขาดน้ำไม่ได้ แน่นอนมนุษย์ขาดน้ำไม่ได้ ร่างกายในมนุษย์เนี่ยต้องใช้น้ำถึง 70% ด้วยกัน มนุษย์ต้องดื่มนะครับน้อยบ้างเล็กน้อยตามแต่สภาวะแวดล้อมนะครับถ้าร้อนมากร้อนจัดเหงื่อออกเร็วเนี่ยต้องใช้น้ำเยอะขึ้น แต่อากาศหนาวเนี่ยเราจะไม่ค่อยกระหายใช่ไหม มนุษย์ใช้น้ำน้อยลงนะครับใน 70% ในร่างกายของมนุษย์เป็นน้ำนะครับมีเนื้อเพียง 30% ถ้ามนุษย์ขาดน้ำเนี่ย เขาประเมินกันว่า1สัปดาห์เพิ่งจะจบชีวิตสมมติหลงไปในกลางทะเลทรายเนี่ยยังระเหเร่ร่อนอยู่กลางทะเลทรายไม่เจอน้ำเนี่ย ยังใช้ชีวิตอยู่ได้อีก1สัปดาห์นะครับ ถ้าหมดจากนั้นนะครับก็ถึงอายัน เช่นเดียวกันครับดังนั้น น้ำก็เป็นสิ่ง รองลงมาจากอากาศที่มนุษย์จะต้องใช้ อัลลอฮ์ก็ไม่ให้มนุษย์เนี่ยสร้างน้ำที่เราเอามาดื่มเอามากันเอามากรองมาเป็นน้ำขวดที่เราได้ดื่มกินนี่ ก็ไม่ใช่มนุษย์สร้างมนุษย์เพียงแต่ดัดแปลง จากสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานลงมาให้เอามาดัดแปลงเอามาเก็บให้มันสะอาดยังไงนะครับ เรื่องที่3นะครับ เรื่องอาหาร ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่มนุษย์ จะต้องให้ความสำคัญ มนุษย์ต้องการอาหารเพื่อบำรุงร่างกายให้เจริญเติบโตแข็งแรงมีกำลังวังชา สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ และถ้ามนุษย์ขาดอาหารภายใน1เดือนนะครับอากาศเนี่ย1นาที2นาที น้ำ1สัปดาห์อาหาร มีน้ำไม่มีอาหารไม่เป็นไรอยู่ได้อีก1เดือน โดยหลักเขาประเมินมาประมาณ1เดือน มนุษย์ก็ไม่สามารถอยู่ต่อไปได้ดังนั้น ความจำเป็นของการดำรงชีวิตเกี่ยวกับอาหาร นะครับอัลลอฮ์ไม่ช่วยอันนี้มนุษย์หาเอง มนุษย์จะต้อง จัดหาเองไม่เหมือนอากาศน้ำอากาศนี่อัลลอฮ์หาให้น้ำอัลลอฮ์หาให้ อาหารมนุษย์จะต้องไปหาโดยการเพาะปลูกนะครับ โดยการ ถ้าจะกินเนื้อสัตว์เอาไปเลี้ยงสร้างฟาร์มมาสมัยก่อนมันมีป่าไปหาจากป่าเดี๋ยวนี้มันหมดก็ต้องเลี้ยงเพาะเลี้ยงเอานะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารมนุษย์จะต้อง ไปหาเอา คนหนึ่งปลูกข้าวนะครับ อีกคนหนึ่งปลูกอ้อยอีกคนหนึ่งปลูกข้าวโพดแล้วก็ทำอาชีพอื่นๆอัลลอฮ์ให้มีการแลกเปลี่ยนกันเกิดการค้ากันขึ้น มนุษย์ไม่ทำอย่างเดียวมนุษย์แต่ละคนก็ ทำหลากหลายในประเทศก็ทำหลากหลาย ต่างประเทศก็ทำหลากหลายก็แลกเปลี่ยนขับเคลื่อนด้วยกับการค้านะครับ อันนี้คือประโยชน์ของแหล่งอาหารที่อัลลอฮ์ไม่ได้ให้ ป้อนใส่ปากเราเหมือนกับน้ำและอากาศให้มนุษย์หาโดยเป็นปัจจัยริสกีนั่นเองนะครับ แล้วก็ในอายะห์ในท้ายอายะห์นะครับได้บอกต่อว่าว่ามาตะฮตัสซรอและสิ่งที่อยู่ ใต้ พื้นดินนะครับหมายถึงอะไรล่ะครับก็หมายถึงเชื้อเพลิง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับมนุษย์นะครับอย่างเช่นถ่านหินนะครับ ถ่านหินก็เอามาพัฒนาเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็น้ำมันดิบแก๊สธรรมชาติ เอามาขับเคลื่อนยานยนต์การบินนะครับแล้วก็อุตสาหกรรม แล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแร่เหล็กนะครับ เอามาสร้างเลยแร่เหล็กตัวนี้เลยสำคัญไหม สำคัญจะสร้างอาคารบ้านเรือนต้องใช้เหล็ก นะครับ ตึกเนี่ยจะสร้างใช้เหล็กขนาดไหนกี่ตันครับ ตึกหลังๆนึงต้องใช้เหล็กเข้าไปช่วยในการเรียกคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับในยุคก่อนอาจจะใช้ไม้แทนเหล็กได้แต่เดี๋ยวนี้การอยู่อาศัยต้องใช้เหล็กมาแทนเมื่อป่าไม้หมดนะครับ แล้วก็แร่ธาตุอื่นๆดีบุกนะครับสังกะสีพลอยทองคำนะครับ ทุกสิ่งเลย ล้วน เป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่อยู่ใต้ดิน ดังนั้นนะครับ เชื้อเพลิงอีกแบบหนึ่งก็มีนะครับเชื้อเพลิงบนดินเนี่ยนะครับ มันคืออะไรครับคือฟืนคือไม้แห้งนะครับ มนุษย์ใช้เชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงที่ อยู่บนดินเนี่ยเป็นต้นไม้เนี่ย เอามาทำประโยชน์ได้เช่นเดียวกันเอามาทำอะไรครับเอามาทอดเอามาปิ้ง เอามาอบเอามาลวกตามแต่ที่ต้องการนะครับเคยเห็นเตาอบไหมครับเตาอบ แบบใช้ฟืนอ่ะใช้เชื้อเพลิงที่เป็นต้นไม้อ่ะ อย่างเช่นเอาไปในทางด้านการเกษตรอุตสาหกรรม ลำไยนะครับอบลำไยแห้งเพื่อให้มันมี อายุ การเก็บที่มากขึ้นเอาไปอบลำไยได้ก็ใช้อะไรใช้ฟืนนี่แหละจากป่าไม้หรือจากที่ไม้ที่เราปลูกเอามาทำฟืนเอามาทำถ่านนะครับเรียกเชื้อเพลิงบนดินนะครับ อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งนะครับที่มาจากต้นไม้นะครับ คือแร่ไซตูน เราบอกว่ายูกอดุมินชะจรตินมุบารอกตินไซตูนตินลา ชรกียตินวะลากอรบียตินยะกาดุ ไซตุฮายูดีวะลาลัมยะมัสสุนารุน อัลลอฮ์บอกว่าได้ถูกจุดจากน้ำมันของต้นไม้ที่มีความจำเริญที่มีบารอกัต คือต้นมะกอก มันมิได้อยู่ทางตะวันออกและก็ไม่ได้อยู่ทางตะวันตกนะครับมันอยู่ในทะเลทรายการอธิบายอัลกุรอานบอกมันอยู่ในทะเลทรายมันสามารถอยู่ในสภาพที่แห้งแล้งนะครับแล้วก็มันกลั่นกรองเป็นน้ำมันที่ใสบริสุทธิ์ได้ น้ำมันของมันเกือบจะเป็นประกายไฟทั้งที่มันมิได้กระทบ กับไฟเลยนะครับ อัลกุรอานนะครับได้บอกถึงไอเชื้อเพลิงที่ทำมาจาก เชื้อเพลิงที่อยู่บนดินปกติเราจะรู้จักเลยเชื้อเพลิงที่อยู่ใต้ดินที่เป็นน้ำมันดิบหรือเป็นก๊าซธรรมชาติแต่เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงที่อยู่บนดินที่มันเกิดจากต้นไม้นะครับ จากอายะนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแผ่ความเมตตาความโปรดปรานของพระองค์นะครับมาสู่มนุษย์อย่างมากมาย และถ้าจะให้เราพรรณนาถึงรายละเอียดต่างๆ คงไม่สามารถจะทำได้นะครับ ดังนั้นนะครับ สรุปสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ จากอัลกุรอานอายะหนึ่งบอกว่า วะอาตากุมมิงกุลลิมาซะอันตุมู และพระองค์ทรงประทานทุกสิ่งที่พระองค์ ที่พวกเจ้าขอต่อพระองค์นะครับ วะอินตะอัดดูเนียมะตัลลอฮ์และหากพวกเจ้าจะนับความโปรดปรานของพระองค์แล้ว ลาตุฮซูฮาอินนันอินซานะลาซอลูมุน กัฟฟารุน พวกเจ้าก็ไม่อาจจะคำนวณมันได้แท้จริงมนุษย์นั้นอาธรรมและก็เนรคุณยิ่ง ท่านพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ <coughs> ดังนั้นมนุษย์ หรือบุคคลที่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้อง รำลึก ถึงในพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราจะต้องเป็นบ่าวผู้ที่ ขอบคุณ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เป็นบ่าวที่ เนรคุณ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกสภาวะการของเรานะครับ เราจะต้องเป็นบ่าว ผู้ที่จงรักภักดีขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเสมอๆและปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เราละหมาดนะครับได้เวลาก็ละหมาดให้ตรงเวลาของมันใช้เราถือศีลอดนะครับได้เวลารอมฎอน ในภาคบังคับเราก็ถือศีลอดอย่างไม่ลดละ นะครับหรือจะทำสุนัตต่างๆ ที่อัลลอฮ์ใช้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดียิ่งนะครับ แล้วก็ละในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามเรานะครับในเรื่อง ของ สิ่งที่ห้ามต่างๆนะครับห้ามการทำซินา ห้ามการพนัน และอื่นต่างๆอีกมากมายในเรื่องของการมัสยิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเราจะต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในทุกๆวันเช้าสายบ่ายเย็นนะครับโดยการที่ไม่ ลืม การรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอฝากพี่น้องในคุตบะห์สั้นๆนะครับอะกูลิกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮ์ฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮ์กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอวะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดูอันนะนบียะนามุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตักุลลอฮ์ฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนวะตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตัฟรักูอินอัฮซะนัลหะดีษกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรัลฮะดีฮะดีมุฮัมมัดินศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรัลอุมูรมุฮดะซาตุฮาวะกุลบิดอะตินฎอลาละฮ์วะอะลัยกุมบินญะมาอะห์ฟะอินนะยะดัลลอฮิมะอัลญะมาอะห์วะมันชะซะชะซะฟินนาร์อินนัลลอฮุมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะรฎัลลอฮุมะอานิลอัรบะอะติลคุลฟาอิรรอชิดีนวะอันอาลีวะศอฮบิอัจมะอีนวะอานิตตาบิอีนวะตาบิอีฮิมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนวะอันนามะฮุมบิอัฟิกะวะอิห์ซานิกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนะวะซาอิรบิลาดิมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกีนาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮ์ยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบะวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนวะฟูบิอะฮดิลลาฮิอิซาอาฮัดตุมวะลาตันกุดุลอัยมานะบะดะตาวกีดิฮาวะกัดญะอัลตุมุลลอฮุอะลัยกุมกะฟีลาอินนัลลอฮ์ยะละมุมาตัฟอะลูน อะกีมิสศอลาฮ์